ไงกันบ้างคะกับตัวใหม่นะคะกับ Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นตัวรุ่นตัวท็อปนะคะ ตัว Ultimate นะ นี่ภาพโดยรวมเป็นยังไงคะ สวยมากขาวจั๊วะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าตัวเนี้ยเขามีทำอะไรกันบ้างนะคะเราไฮไลท์ของเรานะคะ ลูกค้าเนี่ยได้มีการเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ นี่เลยเป็นแม็กตัวนี้อ่า แม็กเราเนี่ยมีหลายลายนะคะ แล้วก็ยางเนี่ยจะมีหลายเกรดนะคะ ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกแบบไหนนะคะ ก็สามารถ request เรามาได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นตัวท็อปนะ แล้วก็มีการ turn ล้อแม็กเอานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าภายในเป็นไงกันบ้างค่ะ นี่นะเป็นช่วงภายในของเรานั่นเองนะคะ หรูหรามีสไตล์มากๆนะคะ กับสีโทนใหม่นะคะ ภายในห้องโดยสารของเรานั่นเองเขาเน้นแบบเป็นน้ำตาลที่มันจะมีความแบบ create แล้วก็ความมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความมีเขาอารมณ์ที่มันแบบโอเคมากๆในการที่แบบเป็นน้ำตาล ตัวจอนะคะเขาก็จะเป็นจอแสดงผลนะคะ ขนาด เก้า นิ้วนั่นเองนะคะ นี่ระบบก็จะเป็นระบบ auto ต่างๆเลยนะคะ พร้อม auto brake hold นะคะ แล้วก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะพวงมาลัยเรานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้ก็จะมี paddle shift นะคะ แล้วก็จะมี cruise control ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เป็นไง สวยงามมาก จริงๆ ซื้อ Mu-X ตัวเนี้ยไปก็ถือว่าจบจบเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุด พวกออปชั่นกับระบบต่างๆ ก็ครบครันนะคะ อีกอย่างเนี่ยเขาก็จะแพงกว่าตัวรองสักประมาณแสนกว่าๆเนาะแสนสองแสนอะไรประมาณนี้ค่ะ จริง ๆ ไม่ถึงสองแสนด้วยแสนปลายๆแต่ว่าเราได้ออปชั่นที่มันแบบเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากใครสนใจเนี่ยอย่าลืมติดต่อหาเซลมิงได้นะคะ เดี๋ยวมิงจะพาไปดูด้านท้ายปะ ค่ะก็มาต่อกันที่ไฮไลท์ด้านท้ายของเรานะคะ กับตัวนี้เลยนะคะ ตัวฝาท้ายนะคะเขามีระบบเพิ่มเข้ามานะคะ เป็นตัว Smart Tailgate Step Sensor นะคะ ตัวนี้เนี่ยหากใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ โทรหาเซลมิงได้นะคะ หรือว่าจะ walk in เข้ามานะคะ ขอทดลองขับก็ได้นะคะ ตัวนี้เขามีด้วยกันน่ะ ก็คือจะมีหลายสีให้เลือกมากมายเลย สามารถมาชมได้ที่โชว์รูมเลยนะคะ ยังไงก็ติดต่อหาเซลมิงได้นะคะ บ๊ายบาย